สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอนครับที่กำลังเบิงกำลังติดตามรับชม ช่อง YouTube อนันต์ ออนทัวร์ครับเมื่อนี้ก็ พาพ่อแม่เอื้อยไอ้น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ วันนี้พามาเบิงงัวหมอลำสงัดครับพิกัดครับพี่น้องครับบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับจังพี่น้องเห็นอยู่นี่เด้อครับเด้อขันแม่นมักอยากได้ตัวใดเนาะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์หมอลำมันขึ้นไว้ให้เนาะครับเนาะหรืออยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาตามที่อยู่ผมแจ้งไว้ครับมันนี่ก็มีหลายคู่หลายคู่หลายตัวแม่ลูกลูกแม่ลูกน้อยก็มีอ่ะครับมื้อนี้ก็พอกันเป็นวันที่สอง อ่าเดือนกุมภาพันธ์สำหรับโปรน่าจะหมดแล้วเนาะครับเนาะ หมดแล้วหมดแล้วเพิ่นเสียจัดต่อบ่จัดต่อก็สิพาไปถามหมอลำเบิ่งเนาะครับเนาะ เรื่องโปรแถมฟรีนะครับเนาะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปพบไปพ้อกับหมอลำเลยนะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณนั่นสวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของคุณนั่น เอฟ ซี ของหอกหมอลำเนาะ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ ที่เจ็ด นะครับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับส่วนโปรโมชั่นก็มีคือเก่าครับโปร
โปรโปรแบบไหนครับเดือนนี้
ปิด โปรโปรเดือนนี้ก็คือ อ่าซื้อปิดตัวแรก ปิดตัวแรกบ่แม่นสายแรกครับ ปิด
ปิดตัวแรก
ปิดตัวแรกเฮาก็แถมคือเก่าตัวสองตัวสามตัวสี่เฮาก็ให้ของขวัญพี่น้องคือเก่า
อืมเอาแค่ปิดตัวแรกเนาะ
ครับเพราะ แม่นเอาใจพี่น้อง
อืม
ถ้าบ่มีพี่น้องหมอลำก็อยู่บ่ได้ฮอดปานนี้นะครับ
แม่นแม่นครับ
ซอยกันไปต่างคนต่างซอย
อ่ะ
ส่วนมื้อนี้ก็มีทั้งแม่ลูกทั้งแม่ท้องรับประกันท้องนะครับการส่งก็ส่งฟรีฮอดคอกนะครับบ่แม่นหนึ่งร้อยยี่สิบโลคือเก่าส่งฟรีฮอดคอก ต่อรองกันได้แต่บอกพี่น้องเนาะว่างัวทุกตัวบ่แม่นว่าคอกหมอลำคอกพี่น้องหม้องอื่นคือกันครับอ่าเวลาเพิ่นเปิดเพิ่นก็เปิดเปิดสูงไว้พี่น้องได้ได้ได้ฟังราคาแล้วก็จะเฝ้าถอย
อืมต่อ
คันมัก ต่อเอานะครับมันเป็นการมันเป็นการเปิดการห้อง
อืม ครับผม
นะครับการรับประกันก็คือเก่าครับระบบสากลเดือนหนึ่งเนาะครับ
ครับอ่ะ พี่น้องครับบัดนี้ พี่น้องเห็นแล้วฟังแล้วก็อยากได้ เนาะตื่นอกตื่นตาตื่นใจอยู่เด้ บัดนี้มาเบิ่งกันตัวแรก แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
อ่าน่าสิร้อยห้าสิบห้าอยู่ครับ
เป็นเป็นงัว บรามันหลายเด้อตัวนี้เนาะ
ครับ
สูงใหญ่เด้ครับเด้อขอบตาขอบหูดำเล็บคอดี เป็นงัวแม่ม่านเขาจังไดครับ
อ่าเป็นงัวผสมได้สามสิบสี่มื้อนี้นะครับ
อ๋อผสมไว้หนึ่งรอบ
ครับ
ผ่านหนึ่งรอบกับพ่อใดครับผสมไว้
ก็พอ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
โอ้ผสมเคฟสามหนึ่งไว้ประเภทบรรทายหน้าหนาเด้อครับโค่นหางนี่ใหญ่ เปิดขาใหญ่ครับเบอร์หนึ่งนี่เขาเปิดละราคาหลายปานใดครับ
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
ประเภทเกรดพรีเมียมด้วยครับเด้อเกรดอ่ะร้อยห้าสิบห้าเนาะ
ครับร้อยห้าสิบห้าเห็นครับ
นี่ครับ พาลูกมาจากตัวแล้วเนาะครับ
มันเป็นงัวสาวเลยครับ
โอ้ว่าสาวเพิ่งผสมนี่บ่
เพิ่งเพิ่งผสมเนี่ยอายุกับ อายุกับสองปีสองปีต้นๆนะครับ อายุบ่ทันหลายครับ
อืม ฝ้อยหางงามครับลำหางดี เครื่องดำปื้อปื้อครับโค่นหางใหญ่ อวบอัดครับ นุ่มนุ่มดี น้ำไตน้ำลาง ย้อนโอนต้นที่พี่น้องเด้อ คอขาเล็บนี่สักจึกทึ่งเล็บหนาเล็บหลัง นอกตั้งโจโก้ครับเอาครับอยากได้ใหญ่ๆจังสี่ครับนี่ราคาแบบนี้ก็ โทรมาต่อเนาะ
ครับ
นี่ครับน้ำหมอลำเนี่ยครับ บานี้มาเบิงตัวที่สอง ตัวที่สองนี่เป็นงัว มันไทยเด้อครับเด้อไทยติดมันนี่เนาะ
เป็นงัวดูกหมู
อืมเป็นงัวดูกหมูหนังหน้าหนาออกสีนวลๆเด้อครับตัวนี้
ครับ
บีบบุ้ม
ครับ
แม่นี่เป็นเป็นงัวท้องคือจังไดครับ
เป็นงัวสาวท้องแรกท้องหกเดือนครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนกับพ่อใดครับ
อ่าก็พอหกแปดเคหกแปดครับ
โอ้ท้องกับเคหกแปดราคาเปิด
ราคาคือเปิดไว้อยู่สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันท้องใดก่อนท้องแรก
ท้องแรกครับงัวสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกกับเค
ครับ
เอฟ หกแปด
ครับ
รับประกันทงประกันทองอย่างดีมาเบิงโค่นหอกโค่นหางครับใหญ่อวบเครื่องอม นุ่มดี ฝ้อยหางอูลัวครับเปิ่นแข้งเปิ่นขาดีหนังหน้าหนาด้วยครับแม่นี่ เพิ่นหันยืนฮักฮักกัน ง่วนมาคอเดียวกันนี่ฮักกันครับ <laughs> ยืนแบบสามัคคีกันเป็นน้องยืนเบียดกัน อู้ เปิ่นขาไหม บันทายนี่เปิดตูนนู่นครับแม่นี่ ในราคาใดก็ครับ
สามหมื่นห้านะครับ
เนี่ยสามหมื่นห้านี่แม่
ครับต่อได้ครับ
นาดีข้อย่น โค่นหางไงนี่ครับเนี่ย ได้ไปเบิ่งลูกคือสิคักนอนลูกคือสิงามคือสินาดีพุ่นน่ะ ข้อเพิ่น ขานี่ตรงริ้วได้ได้พี่น้อง เครื่องดีนมงาม น้ำล่างย้อนโอนโตนครับนี่พี่น้อง โอ้ ยกดีตัวนี้เนาะหนากระยกดากระยก
ครับ
นอกตั้งโจโก้โอ้บามันมาหลายๆคือกันนะครับแม่นี่ก็ได้นี่บามันติดมาหลายแต่สีนวลเนาะ มาเบิ่งเบอร์ที่สามครับ เบอร์ที่สามนี่สูงไง ยืนบิดเบียดกันเลยกับลูกเพิ่นบ่ครับ
เป็นแม่ลูกครับ
อู้แม่ลูกลูกประเภท หน้าหนาเลยตัวนี้แม่ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
สูงคือร้อยห้าสิบบวกลบอยู่
สูงนี่เห็นร้อยห้าสิบบวกลบด้วยครับเด้องัวแม่ลูกโคมนี่ครับลูกเพิ่นนี่ตัวใดเพิ่นครับตัวนี้
ครับ ครับ อ่า ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองโค่นหางลูกนี่ใหญ่งามอวบครับลำหางตรงดีทั้งแม่ทั้งลูก เล็บคอดีหมดเลยโอ้ ลูกเพิ่นนี่ได้จักปีจักเดือนแล้วครับนี่
อ่าได้ สิเข้าขวบครับ
สิเข้าขวบก็ยังพันถึงปีคักเนาะ
บ่ครับ
บ้านนี้มันแม่นลูกพ่อใดขึ้นออกหน้าหนามั้ง
ลูกพ่อทศพลครับ
โอ้ลูกสาวเจ้าทศพลเอ้า บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเปิดไว้อยู่ สี่หมื่นเจ็ดพันครับ
สี่หมื่นเจ็ดเด้อครับเด้อโคมแม่ลูกโคมนี่ ก็ถือตัวละบ่หลายบาท ให้ผู้สิแยกผู้สิยังก็ต้องค่อยโทรมาถามเอาเนาะแยกบ่แยกจังค่อยโทรมาถามเอา
ครับ ครับ
นมคอดีหมดบัดนี้ พลิกตัวให้เพิ่นเบิ่งนะครับนี่พลิกเหลี่ยมมาไล่ออกมา จักหน่อยเบิ่งนะครับมันเป็น <laughs> มันกินเบียดกันดีดีโอ้งูน้อยตัวนี้งามตัวนี้แหม หนังดีครับหนังดีหนังหนาดีงูน้อยตัวนี้โค่นหางนี่อวบๆเลยสูงนี่น่าจะร้อยสามสิบเห็นเนาะ
เห็นครับร้อยสามสิบเห็นครับ
งูน้อยตัวนี้ แม่นี่ร้อยสี่สิบกว่าพุ่นน่ะครับเบิ่ง โอ้เพิ่นออกมาข้างนอกแล้วครับที่มันบ่ ได้กว้างเนาะ
ครับมันมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่
ที่มันบ่กว้างก็เลยย่างอ้อมบ่ได้เด้พี่น้อง
ครับ
ปาดหนังหนาครับแม่นี่พุ่นน่ะ โอ้เหลี่ยมดี ทรงงามตัวนี้แม่ อืมเบิ่งเพิ่นพี่น้อง ราคาสี่หมื่นกว่าๆสองตัวแม่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอ้ยหนังหนาขาใหญ่ครับ ขางามเนื้อหนังดีเนาะ สีอาจจะคือแม่นี่แหละเนาะแม่กับลูกนมแม่ก็ดีดีคอขาเล็บแม่ก็ดีเด้ครับเด้อเอา
ครับ
เบอร์ที่สามครับเป็นงัวแม่ลูก ต่อมาเบอร์ที่สี่ เบอร์ที่สี่เป็นมาลูกบ่ครับ
เบอร์ซี่กับเป็นแม่ลูกครับ
ลูกเพิ่นตัวใด
ตัวตัวขาวๆครับ
โอ้บ่แม่นตัวแดงติ
บ่แม่นครับตัวแดงอีกคมหนึ่งครับ
เอาแม่เพิ่นสิออกสีเหลืองเม็ดเขาเนาะ
ครับ
ความสูงแม่เพิ่นนี่หลายปานใดครับ
คือร้อยห้าสิบเห็นครับ
แม่นี่ได้สูงได้ยาวครับสูงร้อยห้าสิบเพน คอแข้งขาเล็บกับเบิ่งเอาพี่น้องเล็บดีคอดีน้ำล้างย้อนโอนต้นครับนมดีดี น้ำล้างโอ้หนาน้ำช่วงล่างหน้าหนาครับ
แต่ว่า ตัวนี้ก็ขอขอขอบอกพี่น้องไว้มันสะดือนี่มันบ่เป็นบวมบ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามันเป็นจังซี่ตั้งแต่น้อยเพิ่นว่า ให้หมอเพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นก้อนน้ำบ่แม่น
เป็นมาแต่น้อยเห็นบ่
เป็นมาแต่น้อยๆครับ
นี่ครับลูกสาวเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นเป็นงวดสะดือแบบอ่าเป็นก้อนๆเป็นน้ำๆเนาะ
ครับมันแต่ว่าบ่เป็นน้ำครับมันออกเป็นเป็นหนังเป็นนี่ไปเลยครับ
โอ้เป็นเป็นหนังบ่
แม่นครับให้หมอมาเบิ่งแล้ว
โอ้ บัดนี้ให้ลูกครับเบิ่งเอาบัดเนี่ยให้ลูกสีขาวจุนพูน เปิ้นขาใหญ่ลูกสาวเพิ่นลูกลูกใดเพิ่นครับตัวเห็นอยู่นี่
อ่าเป็นงัวลูกแรกเลยครับ
ว่าลูกแรกสูงจักเดือนแล้วครับ
ครับ อ่าประมาณสิเข้าแปดเดือนได้ลูก
สิเข้าแปดเดือน
ครับ
โอ้ แม่ลูกพ่อใดบุนี่เนาะ
ครับแต่ว่า บ่มีเอกสารยืนยันแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่าเป็นลูกหลอดอยู่
อืม
ครับ
นมดีนี่แหละครับมองใส่ดีเพิ่น เป็นต้นตูนเป็น เป็นเป็นหนังหนัง
ครับ
กลมๆนี่เนาะ
ครับ
แต่ก็เป็นมาแต่เกิดเพิ่นแม่นบ่
เป็นมาแต่เกิดครับ
ก็ให้ลูกแบบนี้แหละครับนี่ให้ลูกงามๆนี่แหละ
ครับ
ราคาใดครับ
ราคาอยู่สามหมื่นเก้าเลยครับ
สามหมื่นเก้า
แม่นครับ
สองตัวเนี่ย
สองตัวนี้ครับ
ถือคักบ่
ถูกอยู่ผมว่าพอซื้อ
ถือคักว่าพี่น้องมันแม่ระดับร้อยห้าสิบขึ้นนี่เนาะ
ครับ
ทั้งไงทั้งยาวงวลูกสองลูกแรกก่อน
เป็นวัวลูกแรกครับ
อืมสามหมื่นเก้าไหมพี่น้องนี่ไหมงวลูกแรกไหม ลูกนี่เด็ดๆเลยเด้อครับเด้อ สีนี่ผู้มักสีกระเบิดเนาะ
แม่นครับ
ผู้มักสีขาวๆกระเบิด
แต่ว่าส่วนมากพี่น้องก็อยู่กับสีคือซื้อรถนั่นล่ะถูกโฉลกกับสีใดเราก็
อืม เอาสีนั่น
เอาสีนั้นครับ
หนาเด้ครับลูกสาวเพิ่นตัวนี้หนาแข้งขาดี เบอร์ที่สี่
ครับ
มันนี่เบอร์ที่ห้า
ตัวที่ห้าก็เป็นแม่ลูกครับ
เบอร์ที่ห้าก็ชุดแม่ลูกอีกชุดหนึ่งครับที่ให้ลูกดี
แม่นครับ
ตัวนี้ให้ลูกแดงคือเจ้าของเครื่องดำ เอาอะไรลูกมาทางนี้เลยครับโอ้โพนดีเด้อลูกอ่ะ ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกเพิ่นได้หกเดือนครับ
ลูกเพิ่นได้หกเดือนโค่นหางไงเครื่องดำลูกพ่อใดล่ะครับ
ลูกเคหกแปดแม่ก็ผสมไว้เคหกแปดคือกันครับ
ตัวนี้ลูกสาวเคหกแปด
ครับ
แม่กับผสมเคหกแปดแม่สูงส่ำใดครับ
น่าจะร้อยสี่สิบห้าบวกลบอยู่
อืมร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับ
ลูกก็น่าจะร้อยยี่สิบห้าได้แล้วเนาะลูกเนาะ
ครับได้อยู่ครับ
อืมเป็นงวดลูกใดเพิ่นล่ะครับตัวนี้
ลูกสองยืนตัวนี้ครับ
โอ้ตัวที่สามไม่ทองเนาะ
แม่นครับ
อืมพี่น้อง มีรุ่นด้วยครับ นี่ นมดีดี ลูกกันหนังหนาดีโพนดีได้ลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
โพนดีได้ครับเพิ่นอ่ะเพิ่นอ่ะคอแข้งขาสักจึกได้ครับประเภทเล็บเพิ่นลูกชายลูกสาวเพิ่นเพิ่น สีแดงจึงคืงขอบตาดำขอบหูดำได้ลูกสาวเพิ่นนี่ เบอร์นี่เปิดราคาไปหลายมันเลยครับ
สามหมื่นเก้าคือกันครับ
สามหมื่นเก้าโอ้พี่น้อง สามหมื่นเก้ามันกับราคาง่วแม่ม่านเด้
แม่นครับ
พี่น้องครับราคาง่วแม่ม่านเด้อครับเด้อ แต่ว่าซื้ออยู่นี่ได้สองตัวครับสองสามหมื่นเก้าได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูก ลูกก็จังเห็นนี่แหละครับแม่ก็จังเห็นนี่แหละพี่น้อง
ครับ
นี่ครับงามบ่งามถึกตาบ่ถึกตาพี่น้องก็ เบิ่งเอาโลดเนาะ
ครับ
กับราคาสามหมื่นเก้านี่ครับ ให้ลูกได้รับนี่ครับก็ถือว่า พี่น้องพิจารณาเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อราคาสามหมื่นเก้านี่ ต่อมาครับ ตัวต่อมานี่เบอร์ที่หกเนาะ
เบอร์ที่หกครับ
เบอร์ที่หกแม่ม่านให้แม่ลูกครับ
เป็นแม่ม้านครับ
เป็นงัวแม่ม่านสีขาวจูนพูน
ครับ
เป็นงัวแยกลูกมาบ่ครับเพิ่งใด
เป็นงัวแยกลูกแต่ว่าลูก ลูกมัน ว่าสิไปเอามาอยู่ มันเป็นลูกสีเดียวกันลูกจะเข้าสีเข้าปีแล้วครับ
โอ้
แต่ว่า
ได้ได้แต่แม่มาก่อนมันเถอะ
แม่นครับ
เพิ่นพ่อนขายลูกให้
ซื้อแล้วแต่ว่าหั้งบ่บ่ทันไปเอามา
โอ
ค้รับ
เป็นว่าแม่ลูกซื้อซื้อซื้อไว้แล้วแต่ว่าเอาแต่แม่มาก่อน
แต่แต่ก่อนขายแต่แม่ก็เลยเอาแม่มาก่อนบัดนี้
เออ
บอกให้ไปเบิ่งเอาลูกก็ไปเบิ่งแล้วยังบ่ทันเอามาเป็นลูกสาวที่เข้าปีแล้วสีเดียวกันครับ
อืม เป็นงัวได้ลูกครับ
อ่าได้สองลูก
ได้สองลูกอัน
สามลูกโตในท้องครับ
ในท้องนี่จักเดือนครับเนี่ย
อ่ารับประกันอยู่สี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนได้ครับเด้อแม่นี่เป็นงัวแม่ม่านแม่ท้องท้องสี่เดือนก็พอได้ครับ
ครับ สติงเดย์ครับ
ท้องกับสติงเล่ความสูงครับ
ครับ ความสูงน่าจะเห็นอยู่ร้อยสี่เจ็ดสี่แปดอยู่
ความสูงร้อยสี่เจ็ดสี่แปดเปิดราคาให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงหลายเป็นเลยครับนี่
สามสิบสามต่อรองได้ครับ
สามหมื่นสามพันนั่นเห็นไหมพี่น้องขนาดงัวแม่ม่านนี่นี่สามหมื่นสามอันนั้นแม่ลูกได้สองตัวสามหมื่นเก้าพี่น้องก็เลือกเอา
ครับ ครับ
<laughs> แต่ม่านตัวนี้ก็ม่านใหญ่หนังดีหนังงามเนาะ
ครับ
เอาตามเนื้อตามหนังครับแต่ว่าถือแน่สุดตัว
ครับ
ถ้าไล่เบิ่งตัวแล้วเนาะกับราคาเรานี่เบอร์ที่หกครับงัวแม่ม่านกับสติงเล่เนาะ
ครับ
รับประกันทองบักย่างคักผลแล้วครับนี่ทางดอนหงดันหางนมเบิ่งทางนี้มีจุดติงติปิแต่แปะอยู่เนาะเป็นไม่ข้าวโพดนะครับบ่ถือว่าติงดอกหมูติงกะแกล้งพี่น้องไว้ซื้อดอกครับบ่ส่งผลใดๆเนาะครับเนาะต่อการให้ลูกให้เบอร์นี่โอ้หนังดีสูงได้ครับแม่นี่สูงบรรทัดสี่เหลี่ยมเพอเบอร์เลยนี่ม่านครับสามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ครับ สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามด้วยครับเด้อนี่เบอร์ที่หกครับเบอร์ที่เจ็ดครับเบอร์ที่เจ็ดก็เป็นชุดแม่ลูกนะครับเด้อเป็นชุดแม่ลูกนี่แม่นี่หัวโล้นแต่งเอาแม่นี่ครับพี่น้องเบอร์ที่เจ็ดนี่ออกลูกได้จากมือหรอครับ
ได้สามมื้อนี้ครับ
ออกลูกได้สามมือนี่นะครับเด้อตัวนี้แม่ลูกพ่อได้แล้วครับเนี่ย
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเอ้าพี่น้องครับตัวนี้พี่น้องคลิปก่อนพี่น้องก็เคยเห็น
เห็นทอง
เป็นแม่ม่านอยู่
ครับ
เห็นบ่พี่น้องนี่ออกลูกคนจะได้สามมือนี่ออกอยู่นี่เลยครับเห็นแล้วบ้านนี้ลูกเป็นตัวแม่
เป็นตัวแม่อย่างดี
อ่าลูกตัวก้อนนี่ก็ตัวแม่ครับแม่นี่
เป็นตัวแม่ครับ แล้วข้อดีงัวตัวนี้มันออกลูกง่ายครับ ออกลูกง่ายบายง่ายบ่บ่หวงบ่แพงลูก
อืม บ่ได้บ่ได้ให้หมอมาเบิ่งเลย
บ่ครับพอได้เก็บนอนลง
แม่นเลย
บ่ฮอดนาทีออก
โอ้โห
<laughs> บ่ได้ไปใช้หมอมาคลอด
ผมเงือแต่มันมันลูกตัวแรกก็เห็นอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
ลูกตัวแรกก็ไทยเห็นอยู่บ่
ถ้าเห็นครับ
ลูกตัวนี้ก็ไทยเห็นอยู่เด้พี่น้องคันพี่น้องลองไล่เบิ่งคลิปเบิ่งเด้อครับเด้อเป็นตัวแม่คือกันบัดนี้เห็นบ่ครับออกมาแบ่งขายก็เป็นตัวแม่อีกโอ้ทีเดียวนอแนวดีอยู่เด้นี่เนาะ
ครับ ครับ
ไอ้ตัวตัวแม่ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งซ้ำครับเอาบอกความสูงเพิ่นนะครับ
ความสูงเห็นร้อยสี่สิบห้าอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าเห็น
ครับ
บัดนี้ราคาเขาเปิดไปหลายใครปานใดครับออกลูกมาแล้ว
ตอนแม่ท้องก็เปิดอยู่สี่หมื่นห้าตอนนี้ก็
ท้องนี่เปิดอยู่สี่หมื่นห้า
ตอนนี้ก็เห็นลูกเป็นตัวแม่แล้วก็เปิดสี่หมื่นห้าคือเอาครับ
ปาดคือดีแท้
ครับ
ออกลูกเป็นตัวแม่แล้วยังสี่หมื่นห้าอยู่
ครับ
มีพี่น้องเลย เป็นตา หักเป็นตาแพงแท้ให้แต่ตัวแม่วันนี้แม่ต่อกันเลยนี่แม่ ส่วนเล็บนั่นก็สิบ่สวยปานใดเด้อครับเด้อนั่นเล็บเพราะเป็นงัวยืนเนาะ
ครับ เป็น เป็นงัวยืนเป็น
เป็นงัวยืนคอกแต่ว่ากันผู้ผู้มักงามมาแต่งได้ครับ
แต่งได้ครับ
แต่ว่าก็บ่ทำความเสียหาย แก่ฟาร์มแต่อย่างใดเด้อครับเด้อ นี่เล็บเพิ่นออกเป๋ๆจักหน่อยครับนมดี น้ำล้างย้อนโอนโตนหางงามนี่ครับลูกนี่ได้สามมือระดับนี้ครับ เค เอฟ
ครับ
กะถ้าเบิ่งเอาตอนอายุเพิ่นสี่ห้าเดือนเนาะ
ครับ
นิสัยดีแม่นี่ครับเชื่องคุณดี
แล้ว เราบ่แพงบ่หวงลูกเด้ครับ
ตั้งแต่แม่ม่านก็ก็ดีมาออกลูกก็ยังดีอยู่
ครับ
นิสัยดีหนังดีให้ลูกตาตัวแม่
ครับ
สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นห้าครับ
ซ้ำเก่าครับซ้ำเก่ากับเป็น
ครับ
ราคาซ้ำกันกับแม่ม่านเด้อครับเด้อออกลูกมาแล้วก็ให้ราคาซ้ำเก่าอยู่
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่ แปดเนาะตัวใดล่ะ
เบอร์ที่แปดอ่าเป็นแม่เล่นี่ครับ
ตัวเล่พุ่นเนาะบ่แม่นเล่นี่
บ่แม่นครับเดี๋ยวผม
เอามาไล่แม่เล่ตัวนี้ออกครับมันจีมกันนะพี่น้องเนาะ งัวหาคักกันครับงัว สามัคคีกันดีดีครับ
เป็นเป็นงัวคอกเดียวกันครับ
โอ้สำพ่อมันหักกันคักเลยแม่
นั่นตัวลูกครับ
โอ้นี่บ่ลูกอ่ะ
ครับ
โอ้ทูลูกเป็นตาหักแต่ตุปุดีแท้ โอ้ แม่สุกดากแม่นี่ออกมั้งครับนี่ สุกดากแม่นี่เบิ่ง อ่ะครับมาเนี่ย มาหอดสายลงสายเล่ครับลูกก็มาหอดแล้วเด้อครับเด้อนี่ลูกงามงามครับเบิ่งบันทายนะหนาลูกโค่นหางไงครับสีออกไม่ไหมทองทองจักหน่อยเด้อครับเด้อ ตีนกระแดงปากกระแดงครับแต่ว่าแม่เพิ่นนั่นเล่ติดมันมาหลายเติบเนาะ เพราะปากบ่อแดงเนาะครับเนาะปากบ่อแดงบันไดแต่ว่าคนตาขาวอยู่ ขาเล็บกับบ่อแดงลูกนี่ เลือดเล่หลายกว่าแม่เด้อครับเด้อลูกอ่ะ เป็นงัวแม่ลูกลูกโตใดเพิ่นครับ
อ่าเป็นลูกตัวตัว ตัวยืนเป็นตัวแรกแล้วตัวนี้มันท้องรับประกันท้องท้องอยู่สี่เดือนครับ
โอ้พี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ครับงัวเล่ตัวนี้รับปักแม่เพิ่นท้องสี่เดือนนี่กับเล่คือกับมันครับ
กับบีด
ใส่บีบไว้
ใส่บีดไว้ครับ
โอ้แต่พอเอ่ยซื้อว่าบีบนี่คนมักเลยครับ แม่นี่ครับท้องกับบีดมาสเตอร์ครับ รับประกันท้องจักเดือนก่อ
สี่เดือนครับ
รับประกันท้องสี่เดือนครับนี่เอาครับลูกตัวแม่ตัวผู้ไปรุ่นเอาครับ กับบีดมาสเตอร์อันนี้ลูกกับเล่นี่ครับนี่เพิ่นไห้มานี่ก็คักอยู่เด้นี่เนาะ
ครับ
ความสูงแม่เพิ่นนี่หลายปานใดครับ
มันสิร้อยสามสิบห้าเห็น ครับ
ร้อยสามห้าแปดแปดสี่เนาะ
แม่นครับ
คือคือสามหาบวกเข้าประกันน้อยไว้ก่อนนมก็ดีได้ครับเด้อนี่
ครับ
ลูกให้ลูกงามงามครับลูกเล่ตัวนี้ สายเล่ครับไปทับกัดทับเบียดก็ว่ากันไปทับมันก็ว่ากันไปครับ สายมันนี่ทับโค้มผ่านไปเอ็นขวมสายพันธุ์กัน ขวมสายพันธุ์ มันให้ลูกงามเด้อครับเด้อ ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
นี่พี่น้องสองตัวสามหมื่นเก้าครับซ้ำงัวแม่ม่านเนาะ
ซื้อสองได้สามแม่นครับ
บานนี้แม่นี่พิเศษอีกคือซื้อสองได้สาม
บ่ต้องไปลุ้นนะครับ
เพราะว่าเฮารับประกันทองให้แล้วครับ
แม่นครับ
นี่ ในทองนี่เป็นบีบมาสเตอร์ตัวผู้ตัวแม่บ่ฮู้จักเด้อครับเด้อ
ครับ
พี่น้องครับไปรุ่นซ้ำกันครับผู้ทายนี่แหละครับ หัวตาเพิ่นรับประกันทองให้เนาะ
ครับ
ตัวต่อมาครับก็เป็นเล่ เล่คักทั้งแม่ทั้งลูกเด้แต่ว่าแม่เล่สู่ลูกบ่ได้กะ ลูกบักหลายเลยครับแม่นี่ไม่ตัวนี้แห่งงามคักคมนี่ เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ ท้องบ่ครับแม่
หกเดือน
ท้องอ่ะ
แม่นครับ
ปาดพี่น้องท้องหกเดือนพะนะ ความสูงดีครับแม่นี่
ความสูงอะเบียดร้อยสี่สิบ
เบียดร้อยสี่สิบลำตัวยาวอาดลาดเล่นี่
ครับ
คันระดับนี้นี่ถือว่าใหญ่เด้ครับเด้อระดับร้อยสี่สิบนี่แล้วก็ยาวๆแบบนี้ ตัวนี้ติดเล่หลายก็ตัววังหันแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
นี่ติดเล่มาหลายกว่าขนเนาะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งลูกเพิ่นครับ ลูกเพิ่นก็เล่หลายก็ลูกวังหันอีกครับพุ่นน่ะแดงหมดเลยติดเล่มาเหมือนเลยครับลูก
ลูกลูกงามนี่ตัวนี้ครับ
หน้าหนาเลยครับปาดโพนไหม
ครับ
<laughs> เอาพี่น้องครับ สายกำไรครับพี่น้องสายเล่สายกัดสายมันสายเอ่อ บีบมันนี่แหละครับทับกันไปเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องพอได้ก็ทับเลยราคาเท่าไหร่ครับโคมนี่
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
ซื้อสองได้สามเลยครับ
อ่าตัวนี้เดี๋ยวจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นตัวนี้
ลูกตัวนี้ สิเข้าสิบเอ็ดเดือนครับ
ตัวนี้สิเข้าสิบเอ็ดเดือนด้วยครับเด้อนี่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 ลูกตัวนี้ใกล้สิได้ทับแล้วละ
ครับ ครับ
เลี้ยงกันอีกกับบ่โดนเนาะ
บ่โดน
ลำโตดีขนาดเลยครับบั้นท้ายนี่อู้ อ่อนซ่อนเลยครับบั้นท้ายแข้งขางามครับงัวเล หน่อยตัวนี้ครับเนี่ย ความสูงน่าจะร้อยสามสิบแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ร้อยสามสิบเห็นอยู่ครับ
แม่นี่ทับพ่อได้ไหมครับ
ทับบิดคือกันครับ
ทับบีเพื่อกันพี่น้อง
ครับ คือเอกสาร เอกสารพอที่อยู่ในท้องมีหมดละแต่ว่าอาทิตัวลูกนี่บ่มีครับ
อืมทั้งสองตัวเลย
แม่นครับ
ทั้งสองคม
ทั้งสองโคมครับ
แต่ในทองเอกสารครบทั้งสองคม
เอกสารครบทั้งสองโคมครับ
พี่น้องเมาไปเหมือนเลยครับสองโคมนี่ได้หกตัว
ครับ แต่ว่า <laughs> ถ้าถ้าพี่น้อง เหมาสองโคมนี่
หกตัว
หกเป็นหกได้หกตัวในท้อง ผมแถมให้อีกตัวหนึ่ง
แถมอีกตัวหนึ่ง
งัวน้อยอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับแถมนี่ กะสิงัวน้อยละบ่แม่นงัวซ้ำนี่ดอกเนาะ
แมนงัวน้อยแมนครับราคาอยู่ห้าพันห้าพันหกพันนี่แหละครับ
งัวน้อยหาหกพันไปนี่เนาะ เอาซ้ำนี่ก็เอาครับมันก็ใหญ่ไปหนาดอกครับมันบ่ได้น้อยไปหนาดอก
ครับ ครับ
ใหญ่ไปหนามันก็สิได้กำไรแล้วครับนี่ สองโคมนี่พี่น้องคันเอาไปหมดนี่ครับแถมอีกตัวหนึ่ง เพราะว่า ซื้อสี่ได้หกเนาะ
ครับ
โอ้เลี้ยงงามๆครับอ่ะตัวต่อไปครับบัดนี้
ตัวต่อไปมันน่าจะอยู่ในขว
อยู่ในของยางเขามาเบิ่งเลยพี่น้อง
ครับ
ตัวไหนครับตัวขาวตัวแดง
ขาวแดงครับ
ตัวตัวนี้ก็เนาะ
เป็นแม่ลูกแม่นครับ
ตัวขาวนี่เป็นงัวสาวบ่ครับ
เป็นงัวแม่ลูกเลยครับ
ใส่ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นยืนอยู่ใกล้ครับ
ใช่ล่ะ
นี่ครับ
ยิ่งแดงเนี่ย
แม่นครับ
ป๊าดเอาเป็นขั้วแม่ลูกด้วยครับเบอร์นี่
คือหลายคลิป
มันลูกซ้ำแม่ตัวนี้แม่อัน
หลายคลิปแล้วแม่นครับ
อันลูกงามๆนี่บ่
แม่นครับ
โอ้เพิ่นนี่อยู่นี่ ประมาณสามคลิปแล้วบ่
สามคลิปแล้วครับนี่
เบิ่งเบิ่งลูกสาวครับเอ๊ะงามๆสิ เพิ่นบ่ถึกตาบ่เขาจังได๋ฮะ
นี่คลิปหนึ่งคลิปหนึ่งพี่น้องจองไว้แล้วพอจะไปส่งเพิ่นเลี้ยงเงินคือเก่าครับ มันก็เลยบ่หมานเพิ่นไป คือ
นี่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 
สิขายขาดให้พี่น้องละคลิปนี้ครับ
บัดนี้ชุดแม่ลูกชุดนี้ครับ สิขายขาดมันบ่ชุดนี้วันนี้
แม่นครับขายขาด
รา ราคาใดครับ
ราคาสี่หมื่นเก้านี่ต่อรองได้ครับ
สี่หมื่นเก้าแม่นสี่หมื่นเก้าต่อรองได้พะนะ
ยิ้มหายิ้มซีครับ
ลูกนี่ร้อยสามหาแล้วเนาะ
ได้ครับ
แม่ร้อยสี่กว่า
ครับ
ความสูงเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นงัวลูกแรกติ
เป็นงัวลูกแรกครับ
ลูกแรกปาดอ่อนซ่อนตะลูกเนี่ยครับคุ้ม คุ้มนะครับเด้อสองตัวสี่หมื่นเก้านี่คุ้ม
โลนธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับ
อืมจะค่อยมาต่อเนาะ
ครับจังคอยต่อ
อ่า
ครับคือ
โอ้ ชุดชุดนี้คุ้มนะครับขายขาดทุนเลย
ขายขาดครับ
ขายลดราคา ครับบานนี้โต๊ะ
คือสิหมดแล้วครับ
ชุดนี้นี่ ดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเลี้ยงนม คอแข้งขาดีให้ลูกแดงแดงง้อขาวให้ลูกแดงนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ลูกพ่อใดก่อน
ลูก ซี วาย หนึ่งสามสามครับ
ตัวนี้ลูกซีไว้หนึ่งสามสาม
ครับ
แม่เพิ่นกับท่านขึ้นท่านทับไป
มันขึ้นอยู่นำเพิ่นตลอดเด้แต่ว่า
อ่า
อ่าคุณพ่อที่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นมีความเชื่อว่าต้องให้ลูกมันใหญ่ๆ
อ๋อ
จังผสมลูกมันจังบ่ลั่งแหมครับ
บัดนี้ก็ คือคือรออีกเนาะ
แม่นครับ
เอ้าครับสุดท้ายท้ายสุดหมอลำ
ครับ
มีหยังฝาก
สุดท้ายท้ายสุดก็ก็คือ
พี่ฝากน้องอีก
อ่าโปรโมชั่นคือเก่าล่ะครับโปรโมชั่นคือเก่ามีโปรให้พี่น้องปิดปิดตัวแรกก็ให้
อืม
ก็แถมงัวน้อยแต่ว่าบางเทื่ออาจจะได้ตัวแม่บางเทื่ออาจจะได้เป็นตัวผู้
อืม อืม
ก็ แล้วแต่จังหวะที่หาซื้อแถมให้พี่น้องได้แต่ว่าแม่โคมเล่นี่ถ้าซื้อสองโคมนี่ก็แถมไปเลยครับ
ครับ ตัวหนึ่ง โอ้เด็ดๆเลยครับคมเลยนี่มื้อนี้
ครับ แล้วก็พี่น้องกันโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะหมายเลขโทรศัพท์กับศูนย์หกห้า สองห้าสอง สามเจ็ดหกสอง
เบอร์เดียว
เบอร์เดียวครับ
ทางไลน์เด้อครับ
อ่าทางไลน์บ่ทันได้มีครับกำลัง
บ่มีเด้อครับเด้อ
ซ่อมอยู่ให้ช่างซ่อมอยู่ครับ
แค่เบอร์เดียวเด้อพี่น้องเด้อทางไลน์ห่างห่างโทรศัพท์ครึ่งหนึ่งห่างเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม
ครับ
อนันต์ ออนทัวร์ กับหมอลำสงัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ